NSM Family Club รายการที่จะมาปลดล็อกการใช้ชีวิตในบ้านด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยครอบครัวแสนสนุกสุดคูลนำทีมโดยคุณแม่นักคิดสิทธิ์ไอน์สไตน์ลสลินปอเจตและคุณลูกแสนสนคนอยากรู้อาเธอร์อลินตาปอเจสที่จะมอบความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรอบๆตัว ที่คุณเองก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน รับรองว่าคุณจะได้รับความรู้ดีๆกับ NSM Family Club อย่างแน่นอน
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
อาเธอร์ทำอะไรอยู่ลูก
ฮะ อาเธอร์ร้องเพลงอยู่นี่อาเธอร์ซ้อมอยู่อาเธอร์ว่าจะไปประกวดร้องเพลง
โอ้โห มีเพิ่งรู้ว่าอาเธอร์อยากเป็นนักร้องด้วยเมื่อกี้อาเธอร์ร้องเพลงของใครเนี่ย
อาเธอร์ร้องเพลงของนันแน็ก
โอ้ โอเคอุ้ยดีเลยนะเออคนเรามีความฝันนะเป็นเรื่องที่ดีนะนี่อาเธอร์มีขออะไรอาเธอร์อีกอย่างหนึ่งได้ไหม
ขอพวงมาลัยงูนี่ใช่ไหม
อ่ะ <laughs> มีขอให้เธอเป็นเด็กดีของมีได้ไหม
โอ้อันนั้นแน่นอน
นี่นี่อาเธอร์รู้ไหมก่อนที่อาเธอร์จะเป็นนักร้องอาเธอร์รู้ไหมว่าเวลาที่เราร้องเพลงอ่ะมันจะเกิดการสั่นสะเทือนด้วยนะ
สั่นสะเทือนเหรอ แล้วโลกจะแผ่นดินไหวไหมเนี่ย
ไม่ไม่ขนาดนั้นลูกมีหมายถึงเส้นเสียงที่มันอยู่ในกล่องเสียงบริเวณลำคอเราใช่ไหม
อ่ะ อืม
มันจะเกิดการสั่นสะเทือนเดี๋ยวมีจะเปรียบเทียบให้ฟังนะมันจะเหมือนเวลาที่เราดีดกีตาร์ใช่ไหมแล้วเส้นของกีตาร์มันสั่นน่ะก็จะทำให้เกิดเสียง
อ่ะ อ๋อเส้นเสียงนี่เองมิอาเธอร์อยากเห็นตัวตนของเส้นเสียงจังเลยอะ
อันแน่อาเธอร์อยากพิสูจน์ใช่ไหม
แน่นอน
โอเคงั้นมาออกมานี่เลยลูกมามามานี่นี่อ่ะทางนี้ลูกทางนี้
ได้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  โอเค
ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมออกมาทางนี้ฮะ
ไม่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
สะดวกดีนะ
แทนแทน
โอ้โหมิเตรียมอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ก็นี่สิ่งที่เราจะเอามาพิสูจน์คลื่นเสียง
โอ
และเดี๋ย้วเราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าเมล็ดข้าวเต้นระบำ
โอ้งั้นเรามาเริ่มเริ่มทำกันเลยดีกว่านะ
ได้เลยครับ
มันต้องใช้อะไรบ้าง
นี่เลยอาเธอร์อันนี้ก็คือชามสแตนเลสอันนี้ถ้วยใบใหญ่ช้อนโลหะข้าวสารกรรไกรแล้วก็แรปห่ออาหารนะคะแล้วทีนี้ขั้นแรกที่เราจะทำก็คือเราจะแรปบนถ้วยนะอาเธอร์ไหนอาเธอร์ช่วยช่วยมีแรปดิ
โยโย
โอ้โอ้เออหยุดหยุดอ่ะนี่มามาแรปถ้วยอ่ะช่วยก่อนเลยเอาเอาให้ตึงๆเลยนะอาเธอร์ขั้นตอนต่อมาอาเธอร์ก็เอาข้าวสารนะลูก
โย ได้ อ่า
มาโรยบนมาโรยบนนี้นะเอากระจายกระจายนะลูกอย่าอย่าให้มันทับกันนะอ่ะ
อือฮึ โอเค
อ่าโอเคแล้วล่ะทีนี้นะขั้นตอนถัดมา
อ่า
เราจะเอาชามสแตนเลสมาครอบหัวอาเธอร์ มีล้อเล่น เดี๋ยวจะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราอ่ะจะเอาชามสแตนเลสใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็จะใช้ช้อนเคาะบนชามสแตนเลส แล้วเดี๋ยวอาเธอร์ดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ อ่ะ
ได้
อาเธอร์ลองเคาะนะ ลองเคาะดู
โอ๊ย เมล็ดข้าวมันเต้นระบำได้จริงๆด้วยทุกคน
อาเธอร์รู้ไหมว่าทำไมเมล็ดข้าวถึงเต้นระบำได้
อาเธอไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยนะ การที่เมล็ดข้าวเต้นระบำได้นะ เป็นผลมาจากคลื่นเสียงที่เกิดจากเวลาที่เราใช้ช้อนเคาะบนชามสแตนเลสใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
พอเกิดคลื่นเสียงใช่ไหม เมล็ดข้าวก็เต้นระบำไปตามจังหวะที่เราเคาะเลยนะ
อืม ติง ติง
เออ อาเธอร์รู้ไหม การที่เมล็ดข้าวเกิดการเคลื่อนที่ไปมาได้นั้น เป็นผลมาจากสิ่งที่เรียกว่าคลื่นเสียง ที่เกิดจากการที่เราใช้ช้อนโลหะเคาะกับถ้วยสแตนเลส ซึ่งคลื่นเสียงเหล่านี้จะเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นอากาศ ไปจนถึงพลาสติกที่ห่อหุ้มถ้วยไว้ ก็จะทำให้พลาสติกเกิดการสั่นสะเทือน และก็ทำให้เมล็ดข้าวสารที่อยู่ด้านบน เกิดการเคลื่อนที่ไปมาบนพลาสติก คล้ายกับการเต้นระบำของเมล็ดข้าวตามจังหวะ ที่เราใช้ช้อนโลหะ กระทบกับถ้วยสแตนเลสนั่นเอง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อาเธอร์เป็นไงบ้าง การพิสูจน์คลื่นเสียงของเราผ่านการทดลองเมล็ดข้าวเต้นระบำ อาเธอร์ชอบไหม
ชอบที่สุดเลยอ่ะ แล้วข้าวมันเหมือนแบบขึ้นลงเองด้วยอ่ะ
เนาะเจ๋งเนาะ แล้วตอนนี้เป็นไง
อืม
อาเธอร์ยังอยากเป็นนักร้องอยู่ไหม
แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวอาเธอจะมาซ้อมอีก
อ้าวได้เดี๋ยว
อาเธอจะไปร้องนี่เลย
มีเคาะจังหวะให้ เอาเลย เอา
ฮัลโหลสวัสดีครับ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 
เอา เอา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 เยี่ยม เอาดีมากดีมาก
มาครับน้องอาเธอร์พี่จะแก้ไขปัญหาข้อสงสัยให้ฟัง เสียงพูดหรือเสียงร้องเพลงจากคนนั้นเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า ลมจากปอดผ่านหลอดลมกล่องเสียง ซึ่งมีเส้นเสียงอยู่ภายใน เส้นเสียงเมื่อถูกลมผ่านจะเกิดการสั่นและทำให้เกิดเสียง ขณะที่ลมผ่านมาในช่องปาก หรือช่องจมูกจะถูกอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น ลิ้น เพดานปาก ปุ่มเหงือก ฟัน และริมฝีปาก กล่อมเกลาลมให้เป็นเสียงต่างๆ นั่นเองนะครับ
คอยติดตามพวกเรา NSM Family ครับ ทางช่อง เอ็น เอส เอ็ม Thailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่าย และใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ